30-40 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไปจีนมาจีนไม่เข้าใจในเรื่องของ การบริหารธุรกิจ แต่ณวันนี้เนี่ยบริหารธุรกิจเขาคิดไปอีกแบบหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เข้าใจจีนมากๆเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะรู้ว่าเขาคิดอย่างไรเขาสร้างอย่างไร แล้วเขาเปลี่ยนไปอย่างไร เหล่านี้เนี่ยมันต้องการความเข้าใจทั้งสิ้น
การก้าวขึ้นมาผงาดบนเวทีโลกอีกครั้งของจีน ร้อนแรงจนยากจะปรับตัวตามได้ทัน นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งของการจัดทำหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน วทจ.โดยสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ภายใต้การนำของคุณอรัญเอี่ยมสุรี มุ่งเน้นเพิ่มความรู้ สร้างความเข้าใจให้กับผู้เรียนชาวไทย
Connection ของคุณอรัญที่มีอยู่เนี่ยถือว่าดีมากๆนะที่เราได้เข้าถึงมหาวิทยาลัย ชั้นนำของจีน แล้วก็เจ้าหน้าที่ชั้นสูงของจีน การที่มหาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับที่ได้ เน้นเรื่องจีน ผมว่าบทบาทของจีนในโลกเนี่ยจะมีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆ คือเราไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยคนเดียวได้ ในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นกลางในโลกที่ตรงข้ามกับจีน เราจะต้องอาศัยความเข้าใจของจีน ไม่ว่าจะการค้าขาย ไม่ว่าจะการทหาร ไม่ว่าจะการเมือง เพราะฉะนั้นการเข้าใจในเรื่องของจีนของวทจ.เนี่ยผมคิดว่าคุณอรัญได้ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ได้ประโยชน์เยอะมากแล้วผมคิดว่าเรื่องของตรงนี้เนี่ยอยากให้ประโยชน์เหล่านี้เข้าไปถึงคนไทยให้มากที่สุด เพราะคนไทยยังไม่ค่อยตื่นตัวในเรื่องนี้แล้วยังไม่เข้าใจว่า ทำไมเนี่ยเราต้องไปเข้าใจจีน ถ้าเรายังอยู่อย่างนี้เนี่ยเราก็ปรับตัวไม่ทัน ในเรื่องของการเป็นอยู่เนี่ยเราก็ต้องอยู่เป็นไทย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยเข้าใจจีนให้มากขึ้น เราก็ต่อต้านเขาไม่ได้ แล้วเราก็ไปเอียงเขามากก็ไม่ได้ เพราะว่าการวางตัวเป็นกลางเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราไม่ตัดสินใจอะไร แต่บางครั้งเราก็ต้องถูกบีบ จากตะวันตกบ้างให้ตัดสินใจบางเรื่องบางอย่าง ไม่ว่าเราจะอยู่อย่างไร เราทั้งรับทั้งส่งทั้งสองอย่าง คือรับก็รับสินค้าจีนมา ในขณะเดียวกันเราก็ส่งสินค้าออกไปขายลูกค้าที่ประเทศจีน เพราะฉะนั้นการเข้าใจจีนเนี่ยจะมีส่วนช่วยประเทศชาติอย่างมาก ท่านที่ผู้เข้าอบรมในหลักสูตรนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองต่างๆ ซึ่งมีอิทธิพลการตัดสินใจต่างๆในของประเทศเนี่ยก็อยู่ในหลักสูตรทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นการที่เข้าใจจีนเยอะๆเนี่ยมันช่วยให้กลับไปวางแผนได้ว่าเราจะต้องดำเนินการอะไร นักธุรกิจชั้นนำต่างๆที่มาเข้าอบรมเนี่ยพอเข้าใจจีนแล้วมันจะง่ายขึ้นอีกเยอะ ในฐานะที่ ผมเองเป็นนายกสภาเนี่ยก็คิดว่า มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ connection ที่คุณอรัญได้สร้างไว้เนี่ยมันเชื่อมโยงได้ดีมากไอ้ความเชื่อมโยงอันนี้เนี่ยจะลงไปสู่ระดับการตัดสินใจในนโยบายต่างๆของประเทศ ทางมหาวิทยาลัยหัวเฉียวก็จะทำหน้าที่รับแล้วก็มาถ่ายทอดส่งความเข้าใจที่เรามีอยู่เนี่ยส่งให้จีนเข้าใจเรามากขึ้นทั้งสองอย่างให้มันเชื่อมโยงซึ่งกันและกันได้